เอามาแล้วครับโปช้างครับโปช้าง ไงบักไงครับมันจะเป็นปลากระโหเลยพอเอ้ย
บ่มันกระโหดคันกระโหนี่ไป
อัดเข้ามา
ก็นี่
ไหวหรือวะเนี่ย
จมหน้าครับ
บ่บ่บ่เงี้ย
นาช้างครับนาช้าง
สบายบ่กิน
ช้างเสือครับ มึงมือหัวดำปึ๊ด
มันเครื่อง
มึงเล็บครับมึงเล็บครับโอ้เล็บผม
ถ้าก็ไอ้เขา
เอามา
เฮ้ยยี่หกยี่หกยี่หก
เหมือนกันน่ะ
มันจันให้เอาก็อัด นี่ละฮะ โอ้ยโทรหาเพื่อนเลยมาแล้วอ่ะซื้อผักมาทานเลย แล้วตักที่ไหน จัดเลยแล้วตักมา พูดหรอพูดหรอ โอ้ย action มุมนี่สวยงามเลยวะ ขานอนขานอน
โอ้จับหางขึ้นรถ
เขาอัดก็อัดเบียดเบียนใหญ่อยู่ไม่มีปัญหาหรอก นะมันหวานมันหวาน คลิปสองครับ คลิปหนาโดนบดครับ โอ้ช่างครับ คาดว่าเป็นนวลจันทร์ครับแม่นบอกลูกพี่ โดดน้ำแล้วเหรอเนาะ อันนั้นผู้ที่ตักมาแล้วพุ่นล่ะ
ไปครับไป
เอาปือ ขามาขามา
ตามไป
เพี้ยนคนนี้สินะ
เอ๊ะ
เก่งเพี้ยน
เอายังไงเนี่ย
ท่านเจ้าแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปูช้างครับ ปูช้างครับนวลจันทร์ไหม
ครับ
นวลจันทร์ครับ โอ้ได้รุ่นนี้หรือว่าผมเหลียวผมนี่นี่ มารุ่นนี่ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วยอมแล้วครับยอมแล้ว อีกหน่อยครับอีกสักหน่อยครับปูช้างครับปูช้าง
ขันเงี้ยอาจารย์นี่ไม่สบายเนาะ
สวายยังไงมันเต้นขึ้นน้ำมันนั่นเนาะ
โอ้เราเงี้ยสบายอาจารย์
ใจเย็นใจเย็น วิ่งกันน้อยๆบัดเนี่ย มาท่านนี่เงยมาท่านเงยลองเงยกัน โอ้ใส่จัดไรล่ะ เอาละยอมละยอมยอม
ดี
ยัดใส่หางแม่จัดเลย
เย็ดมา จัด
งัดหัวมาคืนวะ งัดหัวมา
กระดิ่งยกมาลากลากเนี่ย
ที่หัก
นี่หัก
โอ้วิ่งกันน้อยน้อยเข่าบนหน้าลากขึ้นมา
อย่ายกลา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 ก
มันบอกเขา
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
มาช้างครับโอ้ยล่ะสร้างเสือสร้างเสือ เอา เอาเอามาอีกแล้วตัวสองตัวสอง <laughs> โอ้ฮอตเจอจะสร้างมือนี้นะเฮ้ย ปูช้างอ่ะมาจะสายนะครับเนี่ย โอ้ตัวสองครับตัวสองเข้ากันเมื่อที่เอาสามเดียว ที่ไหนลาบไปเขาสามตัว โอ้ เอามาแล้วครับตัวสองครับ เขาฟังแล้วครับ เขาฟังแล้วดูโชว์ชมหน้าหน่อย เขาง่ายที่ตัวนี้ไหมแต่เพี้ยนใหญ่เลย โอ้ โหน้ำขึ้นปุยๆเลยวะ ฝากถึงน้ำหมูด้วยนะครับ น้ำหมูครับดูเลยดูด้วยผลงานครับน้ำหมูครับ ตัวสองครับน้ำหมูครับ โอ้ยสร้างก็ฮอตแต่มือนี่นะ โอ้มันไม่ได้ย่อมง่ายหรอก กูล่ะกูล่ะ เข้ายานะไปหมดละ ออกอีกแล้ว ตื่นผมดิฮะ อุ้ยมุมนี่ไหม action นะ อะไรพี่เจ้า มุมนี่ไหม action นะ เท่แท้ นู่นแหละ โอ้พอนาทีเหรอปะเนี่ย เมื่อคืนอยู่โอ้ยหางแล้วยังหางแล้ว โอ้บึกไงวะ บึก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  บึกคือมีเกียรติวะ เออของมังเก้านี่แหละ มาท่านให้หัวอยู่สูนคนไปกันสูนไปกัน มันไม่ยอม ให้มันเมื่อยกัน เอาละครับโอ้ตักมาได้ง่ายดอกมันมันยอมใจเย็น เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว นวลจันทร์ครับพี่น้องครับตัวที่สองครับ แต่ว่าตัวที่สามของทีมงานครับมื้อนี้ครับ ใช้เหยื่อตัวเดียวเลยครับวันนี้ครับ มาเปิดครับ
อาจารย์ ปึ๊บ
ตัก โอ้ย มันไม่ยอมนี่มาแล้วนี่ดึงขึ้นมา จ้างออกไปพุ่นเจ้าอ่ะ ไม่แล้วออกไปพุ่น
เอาไปลงอาจารย์ ฟังแล้ว
เข้าแล้ว
ลากลาก
โอ้ยลาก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 
อ๋อจ๋อ
<laughs> มาคอเสียกัน โอ้ยเอาไปเอาไปเอาไปเฮ้ยเฮ้ย ตัวที่สามครับนะช้างครับ โอ้ยใส่เดียวเลยเนี่ย
บอกแล้วทำเองทำเอง
ใส่เดิมใส่เดิมครับใส่เดิม ไปเบิ่งผลงานดูพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย โอ้ที่เดิมครับบ่อสวนน้ำโคราช
บอกเกินเลยเนี่ย
เอาปลดมันด้วย ปลดปลด โอ้ยใส่เขาเลยล่ะปลาทุงเดียวกันนี่ล่ะ นี่เขาเดียวตัวใดก้อยบ่เดี๋ยว เอ๊ะบอกกันได้ว่าสองตัวที่ก้อยใดเบิดสั้นบ่เดี๋ยว โอ้ เขาหมองเก่าเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ซ้ำเก่าซ้ำกันซ้ำกัน เอาหันหน้ามา ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่สามครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับน้าช้างวันนี้ครับ โอ้ช้างครับ
จานอีกเลย
กลางหนองแล้ว โอ้ ออกซ้ายครับปลาซ้ายครับปลาซ้าย จะเฝ้าตีเฝ้าตี อัดอีกอัดเลยไอ้มันยัน เฝ้าตีเฝ้าตี ยังเลย ตามไปตามไป หอดเทียมือเนี่ยเงี้ยผู้ใดวะ
เนี่ยพวกนี้ครับครับอยู่นี่ครับแก้จัดได้ครับ
ตัวที่สามครับพี่น้องครับ ตามไปตามไปตามไปลายไม่ได้อยู่คนก็ได้
เอาเปลี่ยน
อัดไว้ สามครับ แอบรักน้องนวลอีกแล้วครับ น้องนวลอีกแล้วครับยอมง่ายครับตัวนี้ครับ น้องนวลน้องนวลเข้ารังไหมเข้าชังไหมเข้าวิ่งไหม โอ้ถึกสายผมเลยปรับด้วยเนี่ย ลาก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 
ไปยังไง
ลากขึ้นมาขึ้นมาแล้วโอ้โหเอาไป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  เอาไป
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวที่สามครับพี่น้องโอ้โหนี่นี่ถ้าปลางงอนี่ตัวใหญ่เนี่ยของจันไรตัวแรกเขาก็งอใช่ละ ปลาปลาไส้นี่นี่เป็นแบบหลังงอๆนะ เอ๊สายไข่ปะเนี่ย ตัวนี้ตัวใหญ่
เออ ปวดง่ายเลย
ถ้าถ้าเป็นตัวงอๆนะ
ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี้
ครับตัวสามครับพี่น้องครับอีกด้วย ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่สี่ครับ
<laughs> โอ้ตัวที่สี่แล้วครับมื้อนี้ครับปลาแนวเดียวเลยครับเนี่ย หาไส้ครับไปเรื่อยผมมาเบ็ดขึ้นแล้ว โอ้มาเบ็ดผมขึ้นในแผงทั้งหมด ตัวที่สี่ครับพี่น้องมุมเขา อันนี้โมเมนต์ตัดต่อด้วยนี่ของแท้ด้วยนะเอาเขามาเร็วจ้ะ แม่นบ่ล่ะ เอาแม่จะอะไรมาตั้งแม่ ตัวที่สี่แล้วครับโอ้ยจังไหนกันแน่นอนอันตัวเพี้ยนด้วย
โอ้ยเยี่ยมวะ
มันนิ้นมันนิ้น
เยี่ยม
นิ้นใหญ่นิ้นใหญ่เว้ยว่าเป็นปลาตะเพียน
โอ้ย
ว่าเป็นปลาคือห้องไงมันถือกันนั่นแต่
จะเลยเขาไปเบียร์
โอ้
สองตัวเพื่อนเลย
ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่เท่าไหร่ตัวนี้ ตัวที่ห่างทีมงานครับพี่น้อง น้องจันครับมีแล้วครับ โอ้ยินดีเลยมาตัวนี้มือ ขึ้นหาตัวมาแล้วมันตรงนี้ขึ้นหาตัวมือ ทางข่อยที่พ่ท่านได้เข่าจากตัวเลย โอ้เปิดครับทำไมเข้าอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย
ต่างกินนะเบ็ดหน่อยเด้อเบ็ด
บอกมันไอ้
มัน
ไอ้เกาะไอ้
สอดใต้สอดใต้ มันนี่เขากระชังผมอยู่นะผมมาหยับไปยังไม่ดึงไป ให้มาดึงมาพี่อะ
เอออาจารย์
ยางมาพี่บ่ล่ะ เดี๋ยวมาโป้งไป ผมมุดใจกระชังด้วยเนี่ย เบ็ดเบือได้ น้อยอยู่ละ
ศูนย์แปด ยอมแล้ว
เอาแล้ว บ่ใหญ่ปานใดดอก
เอ้ย
เจ็ดแปดขีด
โอ้ตำหัว
เจ็ดแปดขีดนี่ละ
เจ็ดแปดขีด
อืม ปลาสวายคือมีเจ็ดวะ เอ๊ะขันอ่ะบัดเนี่ย วันครับ
อยู่
น้อมแล้วล่ะน้อมแล้ว บ่ได้ หมุนไปอย่างเดียว วันที่สองนาทีเราได้นี่ เบ็ดเพชรที่เบิด
ก๊อกนี่กำหนด
บืนไปเถอะบืนไปเมื่อยแล้วบัดเนี่ยบืนไม่ไหวยกไม้อย่างเดียวฮะ ศูนย์จุดแปดเด้อย่ามาพี่อย่างเรื่องผมว่า แค่เดียวได้หนีอย่ามานี่ อ่ะมาง่ายๆเลย เอานะช้างเปลี่ยนคนตักมั้งครับ สวิงกันน้อยหน่อยเพื่อนล่ะ
เอ้ย
เอาไหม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 เฮ้ยมามามา ไหนดูตัวดูตัว
โอ้
โอ้มันจังไงเราบนเนี่ยเล่าเอามาแล้วครับตัวที่เท่าไหร่นะ
ยอมแล้ว ตัวที่หกครับผม
ตัวที่หกของวันนี้ครับนวลจันทร์ครับ นวลจันทร์ครับพี่น้องมาแล้วครับเนี่ยใกล้ๆผมเนี่ยครับเข้าหญ้าแล้วครับ ยังไหมยังไหม นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ครับเรา
โอ้ยจังจังจังไปแล้ว นี่
ยันละนั่นอยู่หันละ เออเข้าละหัวมันเข้าละ ดึงออกมาดึงออกมาจันเลยดึงเข้าละออกละ ตัวที่หกครับนวลจันทร์ครับมีไส้เดียวกันหมดเลยครับ ไส้หกไส้เจ็ดครับมื้อนี้ครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มันบอกหัวเอาเอางัดกันเลย
อืม
เอาวะเอาแล้วเรียบร้อยเอาเอา
เอ้ ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ
โอ้ยยอม้แพ้เฮียสามสามครับ
สามสามครับ
สามหนึ่งศูนย์
หกแล้วครับมื้อนี้หกตัวครับกูเพิ่นได้ก็ได้
โอ้ยอยู่แล้วเวลาคอยไปเลย ทั้งขีบทั้งขางเนาะ
เออ เอาออกมาเอาออกมา เบิ่งตัวมันครับพี่น้อง
เวลาสามดวงติดเบิดเนาะ เอ
เออแต่กับบอลนั่นบันไดดอกตัวนี้
อ
ตัวนี้ตัวน้อย
อืม น่าก็งามอยู่
โอ้ตัวใหญ่เด้นะ
มาครับปลารวมมื้อนี้ครับมาดูกัน นี่ครับโอ้มันก็ใส่กุ๊กใส่เกียรตินะนี่ ครับนวลจันทร์ครับนวลล้วนครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ก็สามเหมือนกันครับ นี่ครับสามตัวเหมือนกัน รวมนวลจันทร์วันนี้ก็หกตัว นี่แหละครับปลาเข้ามือนี่ครับ หกตัวครับ โอ้มื้อนี้มาเน้นปลาใหญ่เนาะ เน้นปลาใหญ่เน้นปลาใหญ่ ลาบมือแดงไปลาบ
นี่เงียแปดเซียน
เด้ออูสร้างอูสร้างมือแดง
บอกได้ไหมนี่เงียเงียแปดเซียน
นี่นี่แปดเซนแปดเซน แปดเซนแปดเซน
เงียแปดเซียน
คุณชนะคุณเว้ย
ฮะ
เฮียเบิ้งเสียครับเบิ้งเสียเสียนี่ครับ
อาทิตย์หน้าเจอกันอีก
เออนี่แปดเซียนแปดเซียนครับแปดเซียนครับ
นี่แหละครับ เฮียครับวันนี้ครับเฮ็ดเฮียมา พันหมู เฮียแปดเซนแปดเซน
บอกสนามครับมาไม่ผิดหวังนะ
อ่าโอเคครับผมเจอกัน นะช้าง สวัสดีครับผม